สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็มีไก่ KFC อยู่เยอะเลย ใช่แล้วครับ
ก็ในวันนี้นะผมก็เป็นสั่ง
ทุกเมนูของ KFC มาเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาวางบนโต๊ะนี้กันเลย ทุกคนครับดูสิว่ามันเยอะ คือแบบตอนแรกไม่ได้วางแผนแค่ไหนให้ตายสิไว้นะครับ ผมก็เลยสั่งก็คือแบบมันได้อันซ้ำกันมาเยอะ
เลยนะข้อเสีย
ของการสั่ง
มั่วมานะฮะ
เยอะมากๆนะครับเหลือแต่อันที่มันไม่ซ้ำกันนะคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะคัดแยกให้เหลือ ครับด้านนี้ก็ เดิมๆอยู่ในนี้นะฮะก็แต่ว่าอันนี้ครับก็คือจะมีแต่ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือเมนูที่แบบมันไม่ทุกคนและนี่ก็คือมันไม่ซ้ำกันนะฮะ
โคกมันจะซ้ำกันก็เถอะโอเคอันดับแรก
เราเริ่มจากอะไรครับ เราเริ่มจากข้าวกันก่อนเลยนะครับ ทุกคนอันนี้ก็คือข้าวอะไรนะโอเค เปิดออกมาเลย เอ้ยเปิดยากใช่เนาะโอเคมับเข้าให้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผู้พันนะครับ ผมเขาเรียก
ข้าวผู้พันรสชาติ
ก็จะเหมือนแบบ
ข้าวผัดนะครับทุก
คนแต่ก็จะออก
แนวที่แบบใส่รส
ดีลงไปเยอะๆนี้นะครับ
นะอะไรแบบ
ต่อไปครับมา
ข้าวอัน
ถัดไปกันเลย
เปิดออกมาโรด
นี่
นะครับ
ผมอันนี้ก็จะเป็น
ข้าวไก่
แซ่บนะครับทุก
คนนะจัด
ไป
นี่เลยเนี่ย
ว้าว
มา ว้าว
ข้าวนี้ผมชอบ
มากเลยนะครับ
มันรสชาติ
เหมือนแบบลาบ
ไก่อะครับทุก
คน